คดีนี้ไปดูเหตุฉุกเฉินที่คุณตำรวจต้องช่วยด้วย
ผมดาบตำรวจชวลิตชุมผลผบ.หมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.ปลายบางได้รับแจ้งว่ามีเหตุขอความช่วยเหลือบริเวณหน้าห้าง
คุณตำรวจได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือที่หน้าห้างแห่งหนึ่งครับก็รีบมาเนี่ย
ตำรวจทางนี้ค่ะทางนี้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 ค่ะทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ครับทางนี้ครับมาเลยครับ
คุณใช่ไหมครับที่แจ้งขอความช่วยเหลือมา
ใช่ค่ะ
มีอะไรครับ
ก็ไอ้ร้านนี้นะสิ
ยังไง
ทำไมอะครับ
ฉันน่ะซื้อจักรยานมันคันหนึ่งแล้วมันน่ะก็บอกว่าจะแถมให้ฉันอีกคันหนึ่ง
อ่ะ
เอ้าแล้วเขาไม่แถมเหรอครับ
แถม
มันก็ดีงามถูกต้องแล้วดิแล้วเรียกตำรวจทำไมอ่ะ
เอ้าแล้วยังไงอะครับ
มานี่มานี่มานี่ ก็เนี่ย ก็มันดันมาแถมวันนี้ปัญหามันก็เลยมีนะสิคุณตำรวจฉันเนี่ยเตรียมรถมาสำหรับขนจักรยานแค่คันเดียวไอ้คันแถมเนี่ยฉันก็เลยเอาขึ้นรถไม่ได้
ยังไงอ่ะ
งั้นคุณก็ไม่ต้องเอาคำแถมไปสิครับ
จะบ้าหรือไงพูดอะไรออกมาเนี่ย
เอา
ของแถมไม่เอาได้ยังไงเดี๋ยวนี้เวลาเขาซื้อของอ่ะเขาไม่ดูของซื้อหรอกเขาดูของแถมมาทั้งนั้นแหละ
เฮ้ย
แล้วจะให้ทำไงล่ะครับ
เหรอ
ก็นี่ไงฉันถึงได้เรียกคุณตำรวจมาขอความช่วยเหลือนี่ไงล่ะ
แล้วจะให้ช่วยอะไรครับ
ง่ายๆเลยนะคุณตำรวจ คุณตำรวจเนี่ยก็เอาคันแถมเนี่ยขึ้นหลังรถตำรวจไปแล้วก็ขับตามฉันไปส่งฉันที่บ้านก็แค่นั้นแหละ
เออ อ่ะ เออ
ที่เรียกตำรวจมาเนี่ยจะให้ช่วยมาเอาจักรยานเอาไปส่งที่บ้าน
ใช่
ใช่
เออไอ้เฮ้ยสังงั้นเฮ้ยพี่ตำรวจโกรธแย่เลยนะครับเนี่ย
ทำไมจะไม่ทำเหรอคะ
โอ้ทำสิครับทำสิครับเพราะว่าตำรวจเป็นผู้รับใช้ประชาชนอยู่แล้วครับ หลงยก
ดีมากค่ะ เยี่ยมมากสุดยอดเลย
ครับครับครับ
พี่ค่อยๆเข็นนะคะมันยังใหม่อยู่ค่ะพี่
ตามนั้นเลยคุณตำรวจก็ตำรวจไทยมีไว้บำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชนอยู่แล้วไม่มีโกรธ
ค่อยๆเอาขึ้นนะคะ
เฮ้ยจับดีๆนะอย่าให้ล้มนะ
ไม่มีอิดออด พี่ตำรวจคนนี้สุดยอดครับ
ผู้แจ้งเขาบอกว่าจะขอความช่วยเหลือหน่อยอ้าวเรื่องอะไรครับพอดีเนี่ยซื้อจักรยานมาเขาซื้อ1แถม1ฉันมารถยนต์เอาไป2คันไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากตำรวจอะเอาจักรยานคันเนี่ยไปส่งที่บ้านหน่อยบอกว่าฮะอ๋อได้ครับได้ครับ
สมกับที่เป็นตำรวจของประชาชนจริงๆชื่นชมเลยครับ
ขอขอบคุณดาบตำรวจชวลิตชุมผลผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.ปลายบางเจ้าของเรื่องแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือ